แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ดีที่สุดในปี 2025 รุ่น Mini Cooper SE FWD เหมาะสำหรับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี 2025 นี้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรถยนต์ประเภทแฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องของขนาดกระทัดรัดประหยัดพลังงานและดีไซน์ที่ทันสมัย ซึ่งหนึ่งในรุ่นที่หลายคนจับตามอง และถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถ EV แบบขับเคลื่อนล้อหน้าก็คือ Mini Cooper SE รุ่นปี 2025 Mini Cooper SE ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ความคลาสสิกของ Mini และเทคโนโลยีไฟฟ้าอันล้ำสมัยจุดเด่นหลักของรุ่นนี้คือการใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังแรง และมีการควบคุมที่สนุกในสไตล์มินิแท้ๆ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันมีความคล่องตัวสูงเหมาะกับการขับขี่ในเมือง และยังมีราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับคุณสมบัติทั้งหมดที่ให้มา สำหรับ Mini Cooper SE ปี 2025 ตัวรถยังคงดีไซน์ภายนอกในแบบฉบับของ Mini ไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่ถูกปิดทึบเพื่อลดแรงต้านอากาศ ไฟหน้าเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับการตกแต่งที่ทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 17 นิ้วสีทูโทนแอร์ละลายเส้นสีเหลืองสะดุดตาที่บ่งบอกว่า นี่คือ Mini Cooper เวอร์ชันไฟฟ้า ภายในห้องโดยสาร Mini Cooper SE ยังคงความพรีเมียมในแบบฉบับของ Mini ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่รองรับสรีระอย่างดี หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 5.5 นิ้วตรงกลางพวงมาลัย และหน้าจอสัมผัสหลักขนาด 8.8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Mini Connected และระบบเสียง Harman Kardon ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดทุกย่านความถี่ ด้านสมรรถนะ Mini Cooper SE ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้าแรงบิด 270 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 6.9 วินาทีถือว่าเร็วใช้ได้เลยสำหรับรถแฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดเล็กแบบนี้ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางระยะกลาง Mini Cooper SE 2025 มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 40.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า ส่งผลให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 300 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบบเร็ว DC Fast Charging ได้สูงสุด 50 กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จจาก 10%ไปถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 30-35 นาทีเท่านั้น การขับขี่ของ Mini Cooper SE นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการเซตช่วงล่าง และระบบพวงมาลัยที่ยังคงคาแรคเตอร์ของ Mini อย่างครบถ้วนให้ความรู้สึกมั่นคงและกระชับเข้าโค้งได้มั่นใจแต่ก็ยังคงความนุ่มนวลเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือการวางแบตเตอรี่ที่ตำแหน่งต่ำ ช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงของรถต่ำลง และทำให้รถเกาะถนนมากยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใคร Mini Cooper SE รุ่นปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในแง่ของความคุ้มค่า Mini Cooper SE 2025 นั้นถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่มีสไตล์ขับสนุกและมีคุณสมบัติการใช้งานครบถ้วน ราคาวางจำหน่ายในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ หรือราว 1.05 ล้านบาทไทย ราคาขึ้นอยู่กับภาษีและโปรโมชั่นในแต่ละประเทศ ซึ่งเมื่อพิจารณาความสามารถของตัวรถแล้ว ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่า อีกจุดที่ทำให้ Mini Cooper SE เป็นที่นิยมมาก คือเรื่องขององค์การออกแบบที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามสไตล์เจ้าของรถ มีแพ็กเกจสีภายนอกล้อเบาะและแผงหน้าปัดให้เลือกมากมายเรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถสะท้อนตัวตนของผู้ขับได้อย่างเต็มที่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับการส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น มีทั้งนโยบายภาษีสนับสนุนและจุดชาร์จไฟที่เริ่มกระจายตัวทั่วประเทศมากยิ่งขึ้น ทำให้รถอย่าง Mini Cooper SE เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัดโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ต้องการความคล่องตัว และประหยัดพลังงานในระยะยาว สรุปแล้ว Mini Cooper SE ปี 2025 คือรถแฮชแบ็กไฟฟ้าที่ดีที่สุดในกลุ่ม FWD สำหรับใครที่มองหารถไฟฟ้าที่มีสไตล์ ขับสนุกและรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี รถคันนี้คือคำตอบที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ขีดขีดขีด หากคุณต้องการฉบับที่มีคำบรรยายประกอบภาพ หรือแนะนำจังหวะตัดต่อสำหรับวิดีโอด้วย แจ้งเพิ่มเติมได้นะครับ